สวัสดีครับผมบ่าวภูไทไปกินไปเที่ยวครับผม วันนี้ผมพาท่านผู้ชม มาเฮ็ดหมกหน่อไม้นะครับผม พอดีแม่เฮ็ดไว้แล้วครับผมมาก็เลยมา คนหม้อซอย นี่กับข้าวเบื่อครับผมกับน้ำยานางเนาะนี่ เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว นี่ เดี๋ยวแม่สิเฮ็ดหมกหน่อไม้สู่กินครับผม นี่ครับผม ติดตามรับชม ใบตองห่อกับบ่มีแดดนะครับผมห่อกับ นึ่งเอาครับผมนึ่งใบตองเอานะครับนี่ <laughs> ใบตองนึ่งเอาได้นี่
แม่นแล้ว
<laughs> ฝนมันตกได้พี่น้อง
มันโตก็ได้นึ่งเอาไม่ได้แดกตา
นี่แหละครับผมห่อกัน สีหมกหน่อไม้ให้พี่น้องเบิ่งกันนะครับเนาะ นี่ครับผมเอาน้ำยานาง นี่ กับน้ำข้าวเบื่อนะครับผมเนาะเอาลงไปนี่เลยนะครับผม แล้วก็คน ปรุงๆแล้วก็คนนะพี่น้อง เดี๋ยวเราให้แม่มาปรุงนะครับผม เราสิหมก มาปรุงไหมแม่ ใส่น้ำปรุงน้ำปลาแดกลงไป ไปแล้วคน เราปรุงก่อน ตอนนี้แม่กำลังสิปรุงนะครับผมตอนนี้ก็ใส่มีผงชูรสหน่อยไหมเนาะใส่ไปเรียบร้อยครับผมสักหน่อยนึง
โอ้ เลยเนาะมันกูแดงเพิ่งนี่เนาะ
เอาปรุงต่อไปปลาแดกป่ะ น้ำปลาร้าครับผม ใส่จักจองสองสามป่ะสี่จองมันนะ
เสื้อน้อยมันกระจาง
หอมเนาะวันนี้เนาะ <laughs> ตะไคร้ต้องตำมันซอยลงไปเลย
วิ่งเฮ็ดเป็นวิ่งเอา
อ๋อเป็นวิ่งทุบๆ
วิ่งห่อเซย ห่อกลมัน
โอ้
กลกระโต
บรรยากาศดีเด้อพี่น้องนี่ เมื่อเช้าไปหากระปูมานะครับผมแล้วก็หน่อไม้นะครับผมเนาะก็สิได้มา เอ็ดหมกหน่อไม้สู่พี่น้อง รับชมกันครับผมสู่กินนั่นแหละ เอ็ดกินนั่นแหละเฮาไม่ได้ขาย คำมันลายก็ขาย <laughs> ได้แล้วปะ
จางจางอยู่
จางจังหน่อยปะ นี่น้ำปลาร้าครับผมนี่น้ำปลาร้าปลาร้าที่มีกระปูแม่นี่
เขาก็กระปูเท่านั้น
เอากระปูโลมิดปลาโลมิดบ่ น้ำปลาร้าหอมๆเนาะ
เราเอ็ดเอาน้องเปรตอ่ะ
บ่
เราไปหาป่าเราเอ็ดอ่ะ
แซ่บบ่ ขี้แจ่วมะขามคือสิแซ่บเนาะ <laughs> ใส่น้ำปลาร้าอีกจักหน่อยครับผม
ลืมถามลาวกี่ลาวไปโซโปละมาเรามาแต่โซโป
ต้องมึงฟ้าฝนนะพี่น้องผมนะมืดมืดมือเลยครับผม นี่
โอ้ฝนตก
คืมทั้งวัน
ได้ไปสมมาแต่งอีกแล้วแม่มือ
โอ้ยเด็บก็ห่มก็มีนะ ไอ้แบบห่มเดี๋ยวเป็นแบบหมวกนะแม่ มันจากบาทอันนะ ใส่เกลือจักหน่อยครับผม รสชาติเฮาตอนนี้ก็ได้ที่แล้วผมเนาะแล้วเฮาก็ใส่เกลือแล้วก็คน
ร้อนนะร้อนก็ซิมเลย เข้มจะ ได้
คนก่อนได้พี่น้อง ใส่หมูสับก็แซ่บไปอีกแบบนึงนะพี่น้อง แบบนี้ก็แซ่บอีกแบบนึง ใส่หนังหมูก็แซ่บด้วยพี่น้องเด้อนี่ ตอนนี้ไปต่อเฮาได้ที่ละ
กองขึ้น
ชิมกัน แซ่บเนาะ ทำยัง จางมาแดบบ่
เจ้าน้ำปลาแดะมาลา
จางบ่ บ่
จางอยู่ได้
ห่อใส่ใบตองนะบ่ นี่พี่น้องนี่ ตัวนี้ห้องกระปุงไปที่เรียบร้อยครับผมหอมหอมพี่น้อง หอมน้ำปลาร้าครับผม รับรองแซ่บแน่นอนครับผมนี่ ให้กินเองด้วยครับนี่ไม่ได้ขายเด้อ ถ้ามาหลายก็อาจจะขายครับผมแกกินบ่เบิด <laughs> เอาไปแจกปู่ย่าตายายหมด
ไปวัด
<laughs> เอาไปแจกพี่น้องเอาไปวัดแน่ครับผมเนาะ แซ่บๆพี่น้องเอ้ย นี่ผมมาเบิ้ง มาพี่น้องครับผมมาเบิ้ง แม่นหมกหน่อไม้
เอาทานลงมานะจุ่มทานเต่า
ทานบ่
ทานซึ่งเอาลงมา
ถาดซึ่ง
นี่ โอ้มันมีย้อยบ่วะ ไม่งอย
เดี๋ยวเอาอันนั้นมาก่อน มาเบิ้งวิธีการห่อครับผมห่อหน่อไม้หมกหน่อไม้นะครับ เอาพริกชะนำบ่ โดดไปดิ โอ้ มันขายได้หมกละ10 บาทป่ะทีแม่ บ่ หมกละ10 บาท10 บาทได้พี่น้องมาอุดหนุนหน่อยที่นาเฮือน เสร็จแล้วหนึ่งหมกครับพี่น้อง นี่เป็นแบบนี้นะผมนี่ ได้มาสองหมกแล้วนี่ ถ้านั่งอยู่เฉยๆยังได้กิน หมกหน่อไม้ อ๋อถ้านึ่งสุกเลยขนาดไหนวะเนี่ย กินหอมไปตามบ้านไปบ้านนะ สมัยก่อนตอนที่พ่ออยู่นะ หมกขายไหมทำไมมา หมกขายพ่อกินมาดิ
หมกกาย
ฮะ
หมกกายจ้ะ
ตอนนั้นหมกขายดีกว่าตอนนั้นนะ หมกก็เท่าไหร่ก็ไม่พอขาย ตอนนั้นที่ว่าขายกับพ่อตอนที่พ่ออยู่นะ ขายดี หมกเสียบเนาะถ้าหมกเสียบ ยังพอจะมาซื้อ ไปขาย สมัยนั้น สมัยนี้บะหมี่แล้วมีแต่ ลูกไอ้ละพระเอก <laughs>
ตรงน้อย
จอมันน้อยเพราะเนาะ ตัวนี้ได้สามหมกนะพี่น้อง ได้สามหมกแล้ว เดี๋ยวถ้าเบื้องตอนที่ทำเสร็จนะครับผมเนาะ นี่นะครับผมหมกหน่อไม้ของเราครับผมตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมเนาะนี่ แม่ได้เห็นเสร็จเรียบร้อยครับผมตอนนี้ก็กำลังสิหมกกันนะครับผม ไปหมกหน่อไม้กันครับผม
ก็ซื้อขาย
นี่ครับผมมาครับพี่น้อง ขายอยู่ได้10 บาท <laughs> นี่พี่น้องนี่หมกหน่อไม้ครับผม เอาไว้กินครับผมใครมาซื้อก็มาขายใครมาซื้อก็ขายนะครับผม หมกละ10 บาทนะครับผมนี่ ผู้ใดมาถามซื้อก็มาเด้อนี่ ไปเอาไปกินจากหมกนึงเนาะ หมกโอ้โอ้ใหญ่ๆเลยนี่
มกตัวใหญ่ๆคือเมน้ำหลังนะเออนั่นแหละ
นี่บ่ ก็หอนแต่ จั่วนี่เอา เอาไปแกะ นี่เด้อพี่น้องข้าวเที่ยงเฮามื้อนี้ครับผมทอดไก่ทอดฮอทดอก แล้วก็ซุปไอ้หมกหน่อไม้ครับผมนี่อู้ นะ ได้กินแล้วป่ะ นิ้งข้าวเหนียวบายมาดูเสียบ่ล่ะ
เยอะมาบายของ
อ๋อ พี่น้องตัวเองเขา
มาเยอะมกมาเยอะ
<laughs> หมกหน่อไม้ได้พี่น้องนี่
ฮ้อน
กินข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะ นี่ครับผมข้าวเหนียวฮ้อนๆเฮา กับหมกหน่อไม้ฮ้อนๆพี่น้อง มาครับผม หอม
โอ้ยฮ้อน
หอม ครับครับ สุดยอดเลย มาได้พี่น้องเด้อมาเนี่ยมากินหมกหน่อไม้ ข้าวก็ร้อนเลย หมกหน่อไม้ก็ร้อน
เนี่ยฮ้อน
จำเจียว
จับเจียวอ่ะ <laughs> พอดีอยู่ป่ะเธอหมกหน่อไม้ บอกพอดีก็ต้องกินแล้วล่ะ สำเร็จรูปแล้ว
สุกอ่ะ
ถูกละ
เม็ดเพิ่มไม่ได้ล่ะ
ไม่ได้แล้ว
<laughs>
แซ่บ แซ่บดี
บ่หมกหน่อไม้พอแล้ว
พอแล้ว
มาพวก
อ๋อ ครับผมนี่ หมกหน่อไม้ให้เรากินไปครับผม สามหมกเด้อพี่น้อง <laughs> แซ่บหลาย หมดไปสามหมกครับผม โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องบ่าวภูไท พากินพาเที่ยวนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ